สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ตอนนี้น้องตรีก็อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์นะคะ ทุกคน นี่จะเป็นเขื่อนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งวันนี้น้องตรีก็ได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ โอ้โห บอกได้เลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านธรรมชาติ หรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามจริงๆนะคะ เป็นเขื่อนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ น้ำนี่กว้างใหญ่สุดสายตานะคะทุกคน และสถานที่ท่องเที่ยวแบบรองรับแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความสะอาดนะคะ ถนนหนทางนี่ โอ้โห บอกได้เลยว่าเป็นถนนหนทางที่สวยงาม ลาดยางนะคะ ลาดยางเป็น บอกได้เลยว่าเป็นเขื่อนที่มีแบบสถานที่ท่องเที่ยว แบบสถานที่นั่งพักผ่อนเยอะมากนะคะ และก็กว้างมากๆเลยนะคะ เท่าที่น้องตรีขับรถผ่านมานี่เห็นบางจุดนะ น้องตรีว่าน่าจะมีสนามกอล์ฟด้วยหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเป็นแบบคล้ายๆเหมือนสนามกอล์ฟ แล้วก็น่าจะมีสนามฟุตบอลด้วยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าหากน้องตรีพูดผิด น้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะทุกคน เพราะว่าน้องตรีเห็นแบบหลายอย่างอะ ทั้งเป็นสนามวอลเลย์บอลก็น่าจะมีนะ เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนแบบคนเข้ามาเยอะมากเลยนะ แล้วก็รองรับที่จอดรถ โดยเฉพาะที่จอดรถนะคะทุกคน ที่จอดรถนี่แบบมีหลายพื้นที่มาก หลายที่มากเลยนะ เอาที่น้องตรีเห็นเนี่ย เห็นเป็นระเบียบเรียบร้อย วันนี้เห็นทัวร์มา รถทัวร์นะคะทุกคน ไม่ใช่ทัวร์มาลง รถทัวร์นะคะ มาลงที่นี่สองคันรถนะคะทุกคน พานักท่องเที่ยวมาลงเล่นชมบรรยากาศบนเขื่อนอุบลรัตน์ แล้วก็พาไปเที่ยวแต่ละพื้นที่แต่ละจุดด้วยนะคะทุกคน ดูถนนหนทางนะ แบบลาดยางสวยงามมากๆ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดงามตา มีถังขยะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะคะทุกคน มีถังขยะเป็นจุดนะ นี่ค่ะ จะมีรถทัวร์นำเที่ยวอยู่สองคันนะ จอดตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ ร้านขายส้มตำไก่ย่าง ร้านขายน้ำ ขายกาฟงกาแฟ และจุดนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่จอดรถเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นสถานที่จอดรถเหมือนกันเนี่ยค่ะ เพิ่นจะมีถังขยะไว้เป็นจุดเป็นจุดนะคะทุกคน แล้วก็ข้างบนนะจะเป็นสันเขื่อนนะคะ ข้างบนจะเป็นสันเขื่อน มันจะมีที่จอดรถให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะคะ มีทั้งที่จอดรถใหญ่มีทั้งที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ดูนะห้องที่เพิ่งเรียกว่าสถานที่นั่งเล่น หรือว่านั่งพักผ่อนพาบางคนก็พาครอบครัวมาปิกนิกกินข้าวป่าอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มานั่งพักผ่อนอากาศดีมากๆเลยนะคะอยู่ที่นี่อากาศดีมากๆแล้วก็จะมีร้านขายของนะคะจะมี เก้าอี้นั่งรองรับนักท่องเที่ยวเข้ามานั่งเล่นพักผ่อนอะไรเนี่ย จะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆทุกคนกินแล้วจะเก็บขยะมาทิ้งถังขยะนะคะทุกคนจะไม่ทิ้งเกลื่อนกลาดนะคะดูนะคะสะอาดสวยงามร่มรื่นน่าอยู่มากๆน่าพักมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสถานที่จอดรถอีกนะคะทุกคนเนี่ยจุดนี้จะสามารถมองเห็น ตรงที่เพิ่นปล่อยน้ำลงนะตรงนี้เอาที่น้องตีเห็น นะจะมีที่จอดรถเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้ว่าจักรยานใหญ่นะคะทุกคนมีจักรยานใหญ่ด้วย จะมีห้องน้ำนะคะใช้บริการฟรีนะคะทุกคนห้องน้ำสถานที่จอดรถฟรีนะคะ ใครอยากจะมาเล่นมาเที่ยวนี่เป็นจะพาครอบครัวมาเที่ยวมาเล่นแบบนี้นะคะ จะมีสถานที่แบบรองรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะเวลาเรามานั่งปิกนิกพักผ่อนพาครอบครัวมานั่งกินข้าวปลาอย่างเงี้ยทุกคนร่มรื่นมากๆเลยนะคะอากาศเย็นสบายมากเลยนะคะว้าวอันนี้เขาเรียกว่าต้นไทรนะคะปื๊ดต้นบักใหญ่ค่ะพี่น้องเลยต้นไทรนะคะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าต้นไทรมีหนวดด้วยนะคะเขาเรียกหนวดหรือเปล่าเนาะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เพิ่นปล่อยน้ำตกลงมานะคะทุกคนเนี่ยค่ะ นี้นะคะ น้ำจะไหลผ่านลงไปข้างล่างนะคะลงไปสู่ หลายๆจุดนะคะอันนี้น้องตีก็ไม่รู้ว่ามันลงไปถึงจุดไหนบ้างนะคะทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นจุดที่เพิ่นปล่อยน้ำแล้วภาษาอังกฤษเพิ่นเขียนว่าอะไรน้องตีก็อ่านไม่ออกนะคะภาษาอังกฤษทุกคนอ่านได้ก็สามารถคอมเมนต์เขียนแปลเป็นภาษาไทยมาฝากน้องตีได้นะคะทุกคน นะคะ บอกได้เลยอะตรงนี้ตรงสันเขื่อนข้างบนตรงนี้น้องตียังไม่ได้ขึ้นไปนะคะเพราะว่า ตอนที่น้องตีพาทุกคนไปเที่ยวตรงนี้ ด้านซ้ายมือนะน้องตีขึ้นไปถึงแต่ตรงนี้แต่ข้างล่างน้องตีขึ้นไปไม่ได้นะคะอันนี้จะเป็นน้ำมุกปลานี่เวลาเพิ่นปล่อยน้ำน้องตีว่าปลาน่าจะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะออกมาเนี่ย จะมีคนมาท่ารัดเอาปลาหรือเปล่าเนาะปลาอยู่ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ น้ำจะตกลงสู่ตรงนี้แล้วก็ไหลลงไปนะ ตามความเข้าใจของน้องตีเนาะ น้องตีเข้าใจผิดก็ มาบอกคอมเมนต์บอกน้องตีได้นะคะทุกคน ว่า นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะการมาเขื่อนอุบลรัตน์นะคะน้องตีเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานนะคะว่าเขื่อนอุบลรัตน์เป็นเขื่อนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นและก็ตามที่น้องตีได้ ข่าวหรือว่าได้มีพี่ๆคนไทยเพิ่นให้ข้อมูลมาก็คือว่าเขื่อนอุบลรัตน์จะกวมอยู่สี่อำเภอนะคะทุกคน จะกวมอยู่สี่อำเภอ กวมจนถึง อาจจะพูดถึงก็คือกวมสองจังหวัดเลยก็ว่าได้นะ จะเป็นจังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ตามเขื่อนอุบลรัตน์ก็จะมีสกายวอล์กอยู่ที่โนนสังนะคะทุกคน วันนี้น้องตรีก็ว่าจะไปเที่ยวสกายวอล์กอยู่ที่โนนสัง ก็สามารถขึ้นไปถึงสกายวอล์กก็สามารถมองเห็นเขื่อนอุบลรัตน์เหมือนกันนะคะทุกคนนะคะ เพิ่นจะมีถังขยะตั้งไว้เห็นไหมคะ เวลาเรามากินมาเที่ยวกับเพื่อนกับครอบครัว หรือว่าเรากินเสร็จเขาก็จะเอามาทิ้งใส่ถังขยะเนี่ยค่ะ จะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ ขยะมันจะมีถังขยะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ แม้กระทั่งเทิงสันเขื่อนก็มีนะคะทุกคน แม้กระทั่งเทิงสันเขื่อน เพิ่นก็จะมีถังขยะวางไว้ เวลานักท่องเที่ยวกิน หรือจับสิ่งของขึ้นไปกินข้างบน เพิ่นก็จะกินเสร็จเพิ่นก็จะทิ้งถังขยะเนาะ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้น้องตรีก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ว่ามีบรรยากาศแบบไหนอะไรแบบไหนนะคะ ทุกคน ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็เลาะชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ขับชมบรรยากาศตามถนนทาง ไม่รู้ว่าทางออกหรือทางเข้านะคะทุกคน เพราะว่าเป็นเขื่อนที่ใหญ่มากๆ แล้วถนนก็หลายเส้นมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นครั้งแรกของการมาก็จะขับไปเรื่อยๆนะคะ พาทุกคนชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยจ้า จุดนี้ก็จะมีสถานที่จอดรถแล้วก็จะมีถังขยะน้องตีขับรถผ่านมาเมื่อตะกี้เห็นไดโนเสาร์ด้วยนะคะทุกคน เห็นไดโนเสาร์ตัวบักใหญ่เลยนะคะ ถนนนะคะดูถนนเยอะมากนะคะไม่รู้ว่าเส้นไหนไปเส้นไหนจะหลงกันหรือเปล่าเนี่ย ถนนสะอาดสวยมากๆอันนี้น่าจะเป็นสนามบอลนะคะทุกคนตรงนี้ น้องตีว่าน่าจะเป็นสนามบอลนะจะมีป้ายเป็นเขียนอะไรเนี่ยแล้วทางนี้ไปไหนเนี่ยทำไมสวยจังเลยเนี่ย ทางนี้นะคะ ดูนะทางแยกหลายทางมากๆเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ทางไหนไปทางไหนเนี่ยอันนี้ทางนี้ไปที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวอ่านป้ายก่อน หลงทางกันหรือเปล่า ว่าจะไปอีกสันเขื่อนอีกฟากหนึ่งไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าลองขับรถไปดูนะคะทุกคนแต่ว่าการเพิ่นทำ เรียกว่าทำปลูกดอกไม้ริมถนนได้สวยมากๆว้าวตรงนี้นะคะทุกคนมีสะพานด้วยนะคะ ตรงนี้มีสะพานด้วยเอาเด็กที่ไหนมาเดินอยู่ตรงนี้ ค่ะ มีสะพานด้วยนะคะเป็นสะพานข้ามห้วยหรือว่า ข้ามน้ำที่เพิ่นปล่อยลงมานะ เป็นสะพานข้ามจุดนี่ค่ะน้ำ เขื่อนตรงที่เพิ่นปล่อยเพิ่นน่าจะผ่านลงมาตรงนี้นะอุ๊ปลาคือจะเยอะนะคะทุกคนปลาน่าจะเยอะมากเลยค่ะ จะเป็นแม่น้ำน่าจะเป็นน้ำพองเนาะทุกคน ตรงนี้นะเป็นห้วย เป็นสะพานข้ามห้วยที่สวยมากๆเลยค่ะแต่ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนแบบอุดมสมบูรณ์มากๆเลยอะ อุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะ ถนนหนทางเข้าไปจุดนี้สวยมากเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าไปถึงอีก สันเขื่อนอีกฟากนึงหรือเปล่าเนาะไม่รู้ว่าเพิ่นจะให้เข้าไปหรือเปล่าเนาะทุกคน นะคะโอ้โหมีเสาไฟส่องสว่างเลยนะคะ น่าจะเป็นทางเข้าไปควบคุม พลังงานไฟฟ้าหรือเปล่าเนาะ ลองไปดูนะคะ เพื่อนไม่ให้เข้าไปเราก็ไม่เข้าไปมีตะข่ายกั้นด้วยนะคะตรงซ้ายมือนี่เป็น อะไรสถานที่อะไรอ่ะมันปลูกต้นไม้ใส่สวยเลยค่ะทุกคน นะคะ มีเป็นทุ่งนะคะน่าจะเป็น สถานที่ออกกำลังกายหรือเปล่าเนาะเพิ่นมีตะข่ายกั้นด้วยเลย เพิ่นมีตะข่ายกั้นไว้ด้วย โอ้ตรงนี้เพิ่นน่าจะไม่ให้เข้าไปนะคะทุกคน นะคะอู้ต้นพลูนะใบพลูเขี้ยวหมากค่ะทุกคนมาปลูกเป็นเครือขึ้นกับต้นไม้เลยนะคะ นะคะใบพลูเขี้ยวหมากนะคะเนี่ย โอ้โหร่มรื่นจริงๆเลยค่ะจุดนี้ร่มรื่นมากเลยนะคะ นั่งพักผ่อนเย็นสบายมากๆเลยตรงนี้ร่มรื่นต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยนะ แต่ว่าเนี่ยเห็นแต่กระรอกนะคะ ทุกคนเห็นแต่กระรอกแต่ว่าสัตว์อื่นยังไม่เห็นนะคะ เห็นแต่กระรอก สะพานนะคะอันนี้จะเป็นสะพานข้ามน้ำตรงที่เพิ่นปล่อยเขื่อนลงมานะคะ มีหม้อแปลงด้วยหม้อแปลงน่าจะเป็นหม้อแปลงควบคุมพลังงานไฟฟ้าหรือเปล่าเนาะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่เขื่อนจุฬาภรณ์นะคะทุกคนแบบ มีถ้าจะพูดเกือบน้องตีว่าน่าจะมีครบทุกอย่างเลยเนาะคนแบบกว้างมากๆเลยนะถนนหนทางนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ น่าจะเป็นทั้งสถานที่วิ่งออกกำลังกายเป็นสถานที่ยิ่งเป็นตอนเช้าๆเนาะทุกคนเรามาเที่ยวแล้วทีนี้มาวิ่งออกกำลังกายถ้าไม่กลัวหลงนะแต่ถนนนี้เยอะมากเลยนะถนนนี้เยอะมากๆนะคะทุกคนดูถนนหนทางไม่รู้แยกไหนเป็นแยกไหนแต่เพื่อนไปถูกนะคะทุกคนก็ถือว่าเก่งมากเลยนะคะเป็น คนไทยขับรถที่เก่งมากนะคะอันนี้จะเป็น วงเวียนมีโอ้น้องตีเห็นดอกบัวดำด้วยนะคะทุกคน โอ้ยทางออกทางเข้านะคะเนี่ยเป็นทั้งทางออกทางเข้านี่สวยหรูมากๆเลยนะ สุดยอดนะคะเนี่ยค่ะต้องปลูกต้นไม้ใส่ปลูกดอกไม้ต้นก็เรียกว่าต้นอะไร ถนนนะคะสุดยอดอันนี้จะเพิ่นจะทำมันเป็น จุดสูงจุดต่ำไว้นะคะทุกคนเวลากันน่าจะกันรถไม่ให้วิ่งเร็วเนาะทุกคน ก็มาถึงจุดนี้นะคะน้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะวันนี้น้องตีพาทุกคนเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ใครไปใครมาก็พาเข้ามาเที่ยวได้นะคะไม่ได้เสียตังค์นะคะเที่ยวชมฟรีนะคะ